เขาล่างเห็น อันนี้ยังรุ่นที่เขาได้ล่าอยู่นะนี่นะ
เห็ดด่าน
นี่เหมาะนี่แข็งดีนี่ นี่แข็งอยู่ เชื่อแต่คือว่า
เจ้าตอนนี้เขาลอกเอาเปลือกมันออกหมดแล้วเจ้า เตี้ยมันนะเจ้าเปลือกมัน เราเอาเห็ดใส่ลงไปเจ้าเห็ดรวม มีเห็ดถอบเห็ดแดงเห็ดไข่เหลือง มีเห็ดละโงกเจ้าเห็ดดาน ก็ใส่ลงไปเลยเจ้า
นี่
ใส่ผักลงไปเจ้า
อ๋อใส่ด้วยกันเนี่ย
กินพอแล้ว
ลวกแกงใส่นอ
แซ่บเครื่องเข้มข้น
อืม
จีไฟฟ้า
โอ๊ะเห็ดดาน
อืม อ่า น่ากินมากเลย
ปิ้งไฟฟ้าเจ้า
แล้ว นี่จะใส่ถ้วยกาไก่เลยครับวันนี้ อืมสุดยอดอีหลี อ่ะ
อร่อย
มันจะได้เหมือนกันวะ
มันเป็นยังก่อน
นี่มันมีแล้วกัน
เป่าแล้วกระดม
อืม
ฝีมือนางงาม
อืม
ผมนี่เป็นแค่คนยอมใส่ไปได้นะครับ อืม
เฮ็ดได้แล้วแหละ
ที่เคยกิน
เดี๋ยวเฮ็ดกัน ถ้วยเนี่ยไปใจ พี่น้อง
กินเลยตามสบาย
อืม
ก็ไม่กินข้าวแรง
ล้ำเหรอ
สระผมดีกว่าอาบน้ำสระ
น้ำหนัก
อืม
โอเค
เรียบร้อย
นี่แจ้งๆเพื่อ หลังมาคล้องนี่เห็นเนาะคล้องนี่ตาว
ความใส่หน้าเหีย
<laughs> ใส่นะ
ความใส่หน้าเหียค่ะตึกว่า
ตกลุ่มปุ่นเหียนะ
อืม
อืม มาแล้วป่ะ เห็ดย่างเห็ดอบ เห็ดดานอบ
วันนี้เมนูเห็ดเจ้า
อืมกินข้าวด้วยกันครับคุณผู้ชมมาแม่มานั่ง อืมอันนี้เขากินกับไปยังนี่ครับเขา อืม
กับข้าว
เออเอาเกลือมาโรยให้หน่อยน้อง
ปอจะกินกับข้าว
เออ
มาทำมันจะจางเกลือ
นี่นะ
รวยกันวะ
นี่
โรยก่อนแล้วกว่ามัน
อืม
โรยแล้ว
จาง
มาปะ
โรยแล้ว
อืมบะกังนะ
มาจางแหละ
อืมหอม
หอม
อืมอร่อย อืม
อืม
เห็ดดัน
ลองเก้าอี้มา
อืม อร่อย โอเคครับ
พระเจ้าเอฟซีกินข้าวเจ้า
เอาน้ำมาส่งแล้วเนาะ
กินข้าวด้วยกันเจ้ากินข้าวเจ้า
ไผ่
กินข้าวหนึ่ง
กินข้าว
สวัสดีค่ะ
ไผ่ตัว
เอฟ ซี โอเคกล้องตัวกล้อง
อ๋อกล้องอยู่นั่นเหรออ๋อ
อ่ะ
ป่องง
งงมั้งเนาะ
ตอนแรกอยู่นี่
อืม
มาเปลี่ยนนี่
กั้นว่ามาหันไถไหวเนาะ
เนื้อมาหันไผ่ไหม
อืม ไปไผ่หันนี่เนาะ
ไผ่จะได้เนาะ
ป่ามาเจ้า
ป่อว่าไผ่มาไผ่มาป่อเลียวพอสังสามสิรอบไผ่
เดี๋ยวพ่อนี่ก็ได้
อืม
ไผ่ย้อนก็ได้
ไผ่ไม่เนาะ
อืม
อู้กับไผ่ละหันไปต้องพูดอีกละ
อืม
บ่มีไข่
อืม เอฟ ซี กับบตอบเลยอืม
หาเอง
อืม
หาเองทำเองกินเองเนาะลำเนาะ
อืมอืมเฮ็ดแม่
อืมยังหอมเลยจีนั่นปี
อันที่แม่เต่านั่นอันนี้ฮะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวปีป้านี่
อืมหอมหอม
อืม
จะลืมมาเห็นเลยเนาะ
อืม
นี่จีเดียวนะหอมน่าละ
นี่ป่าอีมอมจะถ่ายป่า
อืม
ปลาอีมอทอด
กุ้งด้วย
ปลาอีมอแดดเดียว
อ่า
มาแดดเดียว
อืม
อืม
อันนั้น
เยี่ยมจริงๆเดี๋ยวเติมหน่อย โลหะยากละ โลหะในถ้วยไหนยาก
อืม
อืม
มันกินปีวะฮั่งกินอ่ะ
มัก
เออ
<laughs> บ่มักตี
ทำเดียว
ข้าวหมดเหรอ
หมดละ ข้าวมัน
เอามาแอบเลย
ข้าวปลาเซี่ยง
อืม